สวัสดีครับ ก็พามาชมตัว Redmi Note 13 Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 5G เลยนะครับ สเปคนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับจอฮะความละเอียดสูงถึง 1.5K เลย หน้าจอเป็น Super AMOLED นะฮะ LTPO นั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลเลยพร้อม OS กันสั่นนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เรียกว่า Snapdragon ตัวใหม่นั่นเองนะครับ 7S Gen 2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ performance นะฮะแรงมาก ๆ เลยนะฮะรันอยู่บน Android 14 นั่นเองนะครับ ตัวนี้รันบน Android ตัวใหม่แล้วนะครับนะฮะให้แรมมากถึง 12 กิกเลยนะครับ ความจุเป็นแบบ 512 กิกเลยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ fast charge นะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้จุดเด่นในเรื่องของจอก็ดีนะครับ และเรื่องของชิปเซ็ต CPU ก็ดีนะฮะ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เปิดมาเพียงแค่ 12,990 90 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ Redmi Note 13 Pro 5G นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้สเปคแรงแน่นอนนะครับ กล้องหลังถึง 200 ล้านพิกเซลเลยนะครับผม